ครับท่านผู้ชมครับกระชังที่ผมทำไว้นะครับตอนนี้ก็ได้เอาปลาทับทิม ลงไว้เลี้ยงในกระชังแล้วนะครับ ตอนนี้ กระชังก็ อยู่นี่ครับกระชัง ปลาทับทิม เอาลงไว้ตั้งหลายร้อยตัวนะครับ600ตัวตอนนี้ก็ เหลืออยู่เท่านี้ เราเลี้ยงมาหลายปีแล้วเลี้ยงมาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่โตสักทีนะครับ เขาว่าปลาทับทิมทำหมัน แต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นความโตของปลาทับทิมแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ ซื้อมา500ตัวนี่ตายไปประมาณ100กว่าตัวแล้วแต่ว่าอยู่ในนี้อยู่ในกระชังนี่ไม่รู้เหลือเท่าไหร่นะครับ
นี่ครับปลาทับทิมนะครับที่เราเอาลงมา เลี้ยงในกระชังนะครับที่เป็นโครง ไม้ไผ่ที่ผมเคยได้ทำ คลิปเกี่ยวกับโครงไม้ไผ่ กระชังจากโครงไม้ไผ่นะครับ ที่เราได้เอามาลงสระน้ำไว้แล้วนะครับเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ ปลาทับทิมนะครับทั้งหมด600ตัวเอาไว้เลี้ยงในกระชังโครงไม้ไผ่นี้นะครับ อาจจะเห็นว่าปลาว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับมีความแข็งแรงมากเลยนะครับสำหรับปลาทับทิม เราไม่อยากปล่อยปลาทับทิมลงในสระนะครับเนื่องจากว่ามีปลา ช่อนแล้วก็ปลาดุกรัสเซียอยู่ที่สระนะครับ
โอ้โหเห็นปลาทับทิมดูครับความ สนุกสนานของเขาว่ายน้ำเร็วมากเลยแข็งแรงมาก ตัวเริ่มโตแล้วนะครับ ตัวเริ่มโตแล้วนะครับ ตัวเริ่มโตแล้วแต่ก่อนก็ไม่เห็นความโตของปลาทับทิมตอนนี้ก็เริ่มเห็นที่จะโตแล้ว โอ้เลี้ยงมานานเหมือนกัน ก็จะได้ขนาดนี้ก็6 เดือนเนี่ยมันเป็นไปได้ไง ไม่น่าเชื่อ ถ้าเกิดว่า ตัวโต ขนาด โล2 โลแล้วก็จะถ่ายมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมจะให้อาหารปลา อ้าวมากิน กึบ โอ้โห อ้าวกินกันสนุกเลย อยู่ในกระชังนี้ก็มีปลานิลอยู่นะครับ ที่เรา เอามาใส่ไว้อยู่ในกระชังของปลาทับทิมนี้อยู่ปลานิลอยู่3ตัว แต่ว่า เขาก็ตัว โตกว่าปลาทับทิมที่เห็นนี่ แต่เขาจะไม่โผล่ว่ายน้ำขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ นี่ เลี้ยงไว้รอให้มันโตมาแล้วก็ เอามาเป็นอาหารนะครับ เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารของเรา ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมใน คลิปนี้ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ การเกษตรการเลี้ยงปลา สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ